ก็อยู่กับหนุ่มอะผมอยู่กับอาจารย์หนู <laughs> อาจารย์หนูชวนเล่นลูกข่างญี่ปุ่น
นี่
<laughs> เอ๊ะแกมีของเล่นเยอะครับ
เล็กเล็กมาบ่อยๆหลังๆไม่ค่อยว่างมากันมั้ง
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะชวนอาจารย์หนูเล่นลูกข่างบ้านเราไหม
โอ้ลูกข่างไทยนี่เมื่อก่อนตอนเด็กๆผม
<laughs> เซียนอยู่ใช่ไหมล่ะ
ไปดูพวกที่คนงานที่เขาทำงานผมอยู่เทคโนลาดกระบังนะครับแม่เป็นอาจารย์สอนอยู่พระจอมเกล้าลาดกระบัง
ครับ
ก็อยู่บ้านพักในนั้น
อืม
ก็ดูคนเล่นกันนะแล้วก็คือกูน่ากลัวว่ะหัวเป็นตะปูด้วยอ่ะ เอียงปุ๊บ
เดี๋ยวนะลืมชื่อเขาอีกแล้ว
ชื่อโกโร่ครับ
โกโร่
ชื่อเต็มเต็มชื่อโกโลโกโส
โกโรโกโซ
แล้วตอนได้เข้ามานี่หางเป็นขี้เลื้อนพุงมีแต่พยาธิ นี่พี่หนุ่มเคยเล่นไอ้นี่หรือเปล่า
อ๋อแซ่ คุยกับนิวอยู่ว่าอาจารย์นำแซ่น้องนิวก็ถามว่าแซ่อะไร แล้วก็
ที่ทำลูกค้าสามเส้นสุดท้ายที่ลูกค้าผมผู้หญิงล้วนเลย <laughs> บอก
แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวนิวจะซื้อสักอันไปฟาดพี่หนุ่มเหรอ
ต้องลองดูครับมันจริงๆมันเป็นการบริหารร่างกายที่ดีมากเลยนะ
<laughs> อู้ เสียงมัน
เนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์ของการกดขี่ข่มเหงจริงนะครับ
ทำไมอ่ะ
แล้วก็เวลาเราดูในหนังอ่ะ โบยผ้า
นิวไม่ต้องซื้อละนิวพี่เสียว
หลังๆเนี่ยลูกค้ารายล่าสุดผมเป็นตำรวจผู้หญิงร้อยตำรวจตรี พวกเอาไปหวดในกองบัญชาการ อุ้ยอุ้ยไอโหดไอโหด
<laughs> นิวไม่ต้องซื้อแล้วพี่ชัดเจนแล้วเรื่องเนี่ยนิวเอาธนูอย่างเดียวพอ